มา แม่เห็นแม่ต้องอยากกินแน่เลย เดี๋ยวรอแม่กลับไทยมาครั้งหน้านะครับผม เดี๋ยวจะให้แม่พาไปเลี้ยงนะฮะ <laughs> ไม่ได้เลี้ยงแม่นะ อืม ถ้าเป็นดองผมว่าน่าจะอร่อยกว่านี้ เพราะว่าอันนี้มันนึ่งแล้วมันจะออกแข็งหน่อย
ถ้าดองเขากินกับข้าว
หรอ
อืม
แต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะ เพราะเรากินครั้งแรกอะ
อืม
ก็อร่อยอยู่ แต่มันมันแข็งอะถ้าดองมันจะนิ่ม
มันจะนิ่มแต่มันจะคาวนะ
อ๋อ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่
ดูดิ เต็มช้อนเลยอะ ราดน้ำจิ้มไป
อืมเนื้อปูหวานมาก
โหยดูดิ พี่พี่ ป๊าด นี่ เต็มช้อน อืม อืม ครับ ขานี่เขาคงไม่กินกันเนาะเพราะว่ามันไม่มีเนื้อนะ
กินดูกินได้ค่ะ
หรอ
อืมหวานเนื้ออยู่ตรงข้างใน นี่อ่ะอันนี้ให้ชิมก่อน
อะไร ขอบคุณครับ ก้ามปู อืม อร่อย
เนื้อปูหวานมาก
ครับผม ลองกินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มดูมันจะเป็นไง
ปลานี่เนื้อทั้งนั้นนะนี่
อืม กินเลย อืม ถ้าไม่ใส่ ถ้าไม่ใส่น้ำจิ้มมันก็จะออกจืดๆหน่อย
แต่เขาว่ามันหวาน
เนื้อมันนะ แต่ไข่มันไม่มีรสชาติเลย
อืม
อืม อืมกล้าม <laughs> เอากล้ามให้เมีย
ไม่ต้องไปเอาเขียงมาทุบๆๆ
อืม เขาทำ
คุณจิ๊กโก๋
สดๆทุกวันเลยเนาะ
อันนี้เนื้อทั้งนั้นนะนี่
อืม อืมมันแข็ง เคี้ยวเคี้ยวออก
อร่อย
อืม เนื้ออะไรแข็งโป๊ก มันเปลือกมัน
อืม
กินป่ะ
ดูดกินอะไร
อ่ะ
อืม เอ้าจะมาใส่ของเขาทำไมเนี่ยเขายังไม่กินเลย
กล้าม กินกล้ามไป
เราจะเอาเขียงมาทุบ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 
อืม คราวหน้าจะต้องลองเป็นแบบอ่าอะไรนะ
ปูไข่ดอง
ไข่ดอง แบบนี้ก็อร่อยนะแต่ว่ามันแข็ง ถ้าดองมันน่าจะแบบนุ่มนิ่ม อร่อย มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
ห้า
เซตนี้นะฮะ พันสอง
รวมค่าส่ง
รวมค่าส่งนะรวมค่าส่ง ก็กินให้มันพอแบบ ให้เราแบบเออเคยกินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่เคยกินนะคะครั้งแรก
ไม่เคยกินอันนี้ครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกัน ครั้งแรกไม่เคยกินเลย เห็นใน YouTube ในอะไรดูเขากินน่าอร่อยฮะก็เลย ขอให้คุณตุ๊กกี้สั่งมาให้นะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้แม่ผมด้วยนะช่อง มิยูกิ Channel นะผมฝากติดตามคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิยูกิ Channel นะครับ วันนี้ลูกมาถึงบ้านแล้วนะแม่นะถึงของแก่งแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปให้แม่นะ คุณตุ๊กกี้ จัดปูไข่ให้นะครับผมนี่ ไม่เคยกินนะครั้งแรกในชีวิต คุณตุ๊กกี้ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
เอาค่ะปูไข่หนึ่งเอาข้าวไหมคะ
ไม่เอาครับผม
ชิมก่อนนะ
ไม่เอา
ชิมก่อนนะ
ชิม
อือหือตัวใหญ่มาก
ดูดิพี่ๆดูดิ ป๊าด
อันนี้ อันนี้ไซส์เล็กสุดนะนี่
ไซส์เล็กสุด ครั้งแรกในชีวิตนะผมบอกเลยครั้งแรกในชีวิตเขากินกันยังไงบีออกก่อนใช่ไหม เดี๋ยวลองดูก่อน เราก็ไม่เคยกินนะผม บีออกจากกระดอง
อือหือ
อืม
ช้อนตัก
ช้อนตักใช่ไหม
น้ำจิ้มราดแล้วก็ช้อนตัก
เดี๋ยวมันต้องตักในตรงนี้ด้วย
น้ำจิ้มใส่ก่อนใช่ น้ำจิ้มใส่ตักใส่นี่ก่อน
ตักตรงนี้ด้วย มันมีไข่เหลืออยู่ไง อืม
แล้วกินกับข้าวไหมอะ
ไม่ไม่ไม่ ป๊อดพี่พี่ดู ดูดิ ครั้งแรกในชีวิต เอากินกิน กินค่ะ
ไข่เยอะมาก
ไข่เยอะมาก
นี่ป๊าป๊าชิมก่อน
โอ้โหมียันข้างในเลยอ่ะ
อืมเนื้อทั้งนั้นเลย คำใหญ่มาก
อันนี้ครึ่งหนึ่งนะช้อนหนึ่ง
ใส่น้ำจิ้มเยอะ
อืม อร่อย แต่มันไม่เหมือนที่คิดเหมือนในคลิปมันดูเหมือนจะอ่อนๆอะ ถ้าทำใหม่อะน่าจะอ่อน
ใช่
อือหืออร่อย อือหือ ครั้งแรกในชีวิตครับ แม่แม่
อันนี้สั่งมาตั้งแต่บ่ายสาม
อืม ก็จะมีที่ผมยังไม่เคยกินนะ ก็เป็น อ่า กุ้งมังกรนะ กุ้งมังกรเอาไว้คราวหน้า เพราะว่าแพงมากนะ ตัวหนึ่งเป็นสามพันนู่นนะ เห็นราคาก็ไม่กล้าซื้อกินเลย อื้อหือ
ไข่เยอะมาก
ตรงนี้มันกินได้ไหม
กินได้หมด
เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ต้องลอกออก ต้องลอกออก
อืม กินได้
หรอ
อืม กรอบ
เขากินกันอยู่เหรอ
ๆ ไม่รู้เหมือนกัน
หวานไหมคะเนื้อปู
อืม
ไม่คาวใช่ไหม
แล้วมันจะมีแบบกินสดๆไหม
มีปูดองปูไข่ดองใช่
ใช่ไหม อืม ถ้าสดๆมันน่าจะนิ่ม อันนี้มันนึ่งมันก็เลยจะออกแข็งๆอ่ะ อืม
อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นปูไข่ดอง
อืม
กับข้าว
ไข่ดอง ดองอ่ะน่าจะนิ่ม อันนี้มันจะออกแบบสุกแล้วไง แข็ง อืม อร่อย
คนละอย่างกัน
อืม
แต่กินมากแล้วเลี่ยนนะไข่ปู
อืม เหรอ มีร้านไหม ชื่อร้านมีไหม
มี
ก็ถ้าใครอยู่ขอนแก่นนะครับผมอยากจะสั่งก็สั่งได้นะฮะ ชื่อร้านอะไร
โกลเด้นแคป
หืม โชว์ให้ดู
บ้านไข่ปูทองคำ
นี่นะ สั่งจากร้านนี้มานะ ใครที่อยู่ขอนแก่นอยากจะลองชิมนะ ผมก็ อ่า ลองสั่งได้เลย มีเบอร์โทรศัพท์ไหม พิมพ์ไปน่าจะขึ้นนะครับผม ชื่อ ชื่อร้านอะ ลองพิมพ์ชื่อร้านดู นี่ ไปกินต่อครับ